สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับรัชกาลที่สองในสมัยพระบาทสมเด็จพระ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยครับ จี่ครับประเพณีนะครับข้าวจี่ของดีนาข่านะครับในปีนี้ของท่านนายกสุภกิจสิงหาราโทนะครับในขบวนข้าวจี่นะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับข้าวจี่ซึ่งเป็นประเพณีนะครับประจำของตำบลนาข่าก็จะมีนางปุณณทาสีหรือเราเรียกว่าเทพีข้าวจี่ โดยเทพีข้าวจี่ในวันนี้นะครับเป็นน้องแนนนะครับ ความรักคือไก่ผ้าไหมกระเดื่องนามนะครับในวันนี้เราได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากน้องๆนิสิตมหา และจากคณะ สัตวศาสตร์นะครับสัตวแพทย์นะครับผมเราได้รับความอนุเคราะห์นะครับตามโครงการนะครับ ขอความร่วมมือจากชุมชนนะครับวันนี้น้องๆนะครับได้มาทำวิจัยนะครับจาก พี่น้องใน สามวังนะครับตำบลนาข่าอำเภอวาปีปทุมนะครับจังหวัดมหาสารคาม ประจำตำบลนาข่านั้นก็คือ ตามวิถีชีวิตของพี่น้องชาวตำบลนาข่านะครับ อยู่กันแบบพอเพียงนะครับ ตามคอนเซ็ปต์หรือวิสัยทัศน์ที่ว่าบ้านเมืองน่าอยู่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงผลผลิตปลอดสารพิษเศรษฐกิจพอเพียงสร้างความเข้มแข็งชุมชนครับ
มาแล้ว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  เสมอต้นเสมอปลาย เสมอต้นเสมอปลายตำบลโคกศรีทองหลางครับ นะครับตามแบบฉบับ ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ ต้องดูอีกทีว่าการนำเสนอแต่ละกระบวนกรรมการหรือไม่ นะครับ สปะอย่างนี้ก็โดนหักคะแนนได้นะครับก็โดนหักคะแนนได้ ขอต้อนรับ นะครับขอต้อนรับองค์การบริหาร ส่วนตำบลโคกศรีทองหลางครับ ท่าน ท่านปลัดตลอดทั้ง คณะผู้บริหาร ยังไม่ต้องแสดงก็ได้นะครับมา มาแสดงตรงหน้า คณะกรรมการ ห้านาทีแต่จะไม่เกินเจ็ดนาทีนะครับ มาครับมาครับ โอ้ยอ่อนช้อยมาเลย นะครับ ผู้เข้าประกวด ขวัญใจกลองยาวในปีนี้ ตำบลโคกศรีทองหลาง ได้แก่นางสาว ภัทรธิดาโพนะหงสา อายุสิบเจ็ดปีครับ อายุสิบเจ็ดปี ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เอาเลยครับ ขอให้เจ้า ตำบลโคกศรีทองหลาง อ่อนซ่อน นะครับทุกคน กรรมการ ยังไม่สิ้นสุดกระบวน นะครับ กรรมการก็ เป็นงานของเขา ท่านดอกเตอร์ เข้าใจใหญ่ ผู้บริหารกับใจใหญ่ ภาคภาษาอังกฤษ ได้ บัญชีได้ได้ให้คะแนนได้ให้คะแนน ประจำภาคนะครับขอเชิญครับ
This part of Khok Si Thong Lang Sub-District Administration. King Rama the Ninth.
ผู้บอกภาษาอังกฤษนี่ ก็เป็นลูกหลานเมืองวาปีนะครับเป็นลูกหลานบ้านเฮานี่แหละ ก็บอกภาษาอังกฤษทางยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งเพิ่นก็ส่งไปแล้ว ว่ามีการรับชมแล้ว สี่สิบสอง ประเทศนะครับ ก็ขอให้ ชาวโคกศรีทองหลาง ได้รับชัยชนะ นะครับ ได้ ชนะ ได้ชนะเทศบาลมาแล้ว นะครับผู้บรรยาย พิเศษของเทศบาล เตรียมด้วยนะครับเพราะว่า จะเป็นขบวนที่ สิบหกขบวน
เฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ
ที่เข้าประกวดนะครับในปีนี้
ที่โอ้เขียนฝ่ายเขียนฝ่ายเอาพี่น้อง
นะครับ โอ้ยกำลังตั้งทายอยู่หุ่น นะครับ ก็ขอบอก ขอบอกผู้ควบคุมทีมว่า แต่จะไม่เกินเจ็ดนาที
โอภาสสู้ๆ please
เป็นขบวนของเทศบาลอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับขบวนนี้
พี่น้องเอ้ย เทศบาลตำบลวาปีปทุมมาหอดแล้ว
ก็สวยบ่แพ้กันเลยทีเดียวครับ
มาเอาแนวไม่ไปไว้
ติดตามชมมาเรื่อยๆครับ
มาเอาแนว สุขูสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยสดส่วนให้เทศบาลตำบลวาปีปทุมอีกจักเทือนะคะ ขบวนที่กำลังผ่านสายตาทุกท่าน ปีปทุมค่ะ ซึ่งปีนี้เราได้จัดตกแต่งริ้วขบวน ภายใต้ชื่อว่าไผ่พระอ่อนโซ่ เพื่อร่วมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมอันล้ำค่า งานออนซอนกลองยาวชาววาปี ที่ขึ้นชื่อ นามว่าเทศบาลตำบลวาปีปทุมค่ะ สำหรับขบวนแห่อันวิจิตร เป็นหัวขบวนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้เป็นที่รู้จักทางวัฒนธรรมอย่างสร้างสรรค์บริการยึดมั่นธรรมาภิบาล สืบสานประเพณีไทย ชุมชนร่วมใจ สามัคคี เทศบาล ห้า F ได้แก่ F Food อาหารไทย F Film ภาพยนตร์ไทย F Fashion แฟชั่นไทย F Fighting ศิลปะการป้องกันตัวแบบไทยและ ชาววาปีของดีพื้นบ้าน สืบสานตำนานเมืองวาปี ไปทั่วสากลค่ะ และตามมาด้วย อยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ซึ่งปัจจุบันนะคะเราได้มีการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ของชาติไทยเรา สมนามว่านางสาวกัญจนะชาลาดหรือน้องส้มค่ะ กำลังรำเสริมจำนวน ยี่สิบ คน ซึ่งก็ถือเป็นขบวนสาวงามที่แต่งตัวสวยงามชุดอ่อนซ้อนกำลังพร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้องค่ะ เสียงแค้นแค้นห่าว เสียงแค้นยาวดังตุ่มเติมอีสานฟังลำจังใดเอิญให้พี่น้องมีความสุข เอาเด้อพี่น้องเออเสียงปรบมือต้อนรับ เป็นขวัญขบวนต่อด้วยด้วย รางวัลจากผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามในงานออนซอนกลองยาวปีที่แล้วค่ะ สร้างบรรยากาศให้กับคุณประธานและคณะกรรมการ ได้ชมสนุกสนานครึกครื้นม่วนซื่นหมดแซวอยู่ขณะนี้เพื่อเอาใจคณะกรรมการพิจารณาให้คะแนนขวัญใจกลองยาว และกลองยาวคณะเมฆนภาค่ะ ของพวกเราชาวเทศบาลตำบลวาปีปทุมได้ร่วมกันสืบสาน อัตลักษณ์นะคะของคณะกรรมการทั้งชุมชนในเขตเทศบาล เป็นมรดกอันล้ำค่าที่อยู่คู่กับสังคมไทยมานาน และตามมาด้วยรถผ้าไหม ซึ่งสื่อถึงความงามของเส้นไหม และลวดลายที่ได้จากการทอด้วยความประณีตจนกลายเป็นผ้าไหมทอมือที่คงทนสวยงามโดดเด่นและ ปีปทุมเราได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป็นปรัชญาชี้ ของประชาชนในชุมชนเทศบาลตำบลวาปีปทุมซึ่งถือเป็นชุมชนที่แตกต่าง
ครับโอ้ยตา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 ย
ขบวนแห่ของเทศบาลตำบลวาปีปทุม
ว่ามันเสียงข้างไหนที่ท่านเอาเออเอาเอาเอารอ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 จะหน่อย
พวกเราได้พยายามสอดแทรกแนวทางสร้างสรรค์
พากันได้พากันตาอย่างแน่ก่อนนี่
และแนวทางการใช้ชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
บอกพี่บอกเขีย เอาผู้สอนหยังสอนหยังอ่ะน่ะ
ว่าผลของมันจะออกมาอย่างไร
ได้หยังจังแน่วะโอ้ยได้บักสมกับเงินเฮ้อเอาแค่แน่เดี๋ยวพ่อได้ออมอยู่
ก็ล้วนแต่ต่อยอดและความยินดีทั้งสิ้น พี่น้องเอ้ย
เออ
สู่เต็มที่ตามหลักสูตรการแข่งขัน ท่านใดแท่งหนึ่งสามสองครองรางวัล จิจัดงานตลอดไส้ให้ผู้ทราบค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณและ
อันพาเด็กน้อยเฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ ตามบักฮวงเตี๋ย โอ้ยยาวเผ็ดได้ได้กินไปได้ได้เด็กน้อย ฮะขึ้นหนังเชียงเห็นหน่อย
Thank you.
เอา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 
Wapi Pathum Sub-District Municipality.
เออกินเผ็ดเลยเด้อเด็กหน่อยเด้อ เออ แซ่บป่ะตามบักฮวงอ่ะ แซ่บป่ะ ว้ายคือว่าน่าได้กินแต่ว่าต้องการต่างโดน
ที่สิบสองที่ จะเข้าสู่สังคมออกแบบเสื้อผ้า ได้สวยงามมือต้อนรับ องค์การบริหารส่วนตำบลหัวเรือครับ
Ladies to หัวเรือ Sub-District Administrative Organization supported by Mister รัศมีพิจุนสุสวัสดิ์ค่ะ
ฝรั่งหน่อย ฝรั่งหน่อยบอกพี่น้องเสื้อสวดจ้า ก็ขอ ขอขอชื่นชม ขอชื่นชมผู้ออกแบบเสื้อผ้า นะครับสวยงามมากครับสวยงามมากมันคนบางงามปันไหนกันใส่ชุดนี้ไปกับงามมันต่อ <laughs> งามมัดวันนี้งามมัดพอกันมัด นะครับอ่าขอขอ อ่าให้ พี่พี่แม่แม่ป้าป้า นะครับ โชคดีขอให้ชนะใจกรรมการ นะครับ กรรมการ ก็คงจะทำ
แม่แต๋วยิ้มได้แม่แต๋ว
ทำงานหนัก นะครับทำหน้าที่หนัก
<laughs> เกือบว่าเห็นกันเพิ่นเว้าว่าแม่แต๋วมาซั่น
การนำเสนอของแต่ละขบวน นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ้ยชุดนี้งามทุกคนล่ะ
เกณฑ์การให้คะแนน ของคณะกรรมการมีอยู่แล้วนะครับ
ผู้งามก็งามขึ้นไปอีก
เริ่มจาก ความเรียบร้อยความพร้อมเพรียงการนำเสนอ ยิ่งใหญ่ตลอดครับตำบลหัวเรือ ขบวนผ้าป้าย สวยมากครับผู้ถือป้ายก็สวยมาก พวก เอฟ ซี ตบมือให้ นำเสนอ วิถีชีวิตของชาวชุมชนของตำบลหัวเรือ นะครับ ขอให้โชคดีนะครับขอให้โชคดี สมปรารถนา เพื่อนหันหน้าไปยิ้มตั้งคณะกรรมการ เพื่อน <laughs>
ปีหนึ่งร้อย การสภา ได้ ก้อนขอดีนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหวายนะครับ นายกครับในหลวงตำบลบ้านหวายนะครับนายทองยิ่ง คุณผมนายกโต นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหวาย หวายนะครับคุณบุญถมที่ติไขนะครับ พรปีชาเสตานังนะครับ กำนันตำบลบ้านหวายนะครับ นายสารแสงอ่อนนะครับประธาน สภาวัฒนธรรม
ครับ เนตรพัฒน์นะครับพรหมดอนนะครับ และก็ นายสิริภูมิสุภกรรมนะครับสำหรับผู้ถือป้ายนะครับแหล่งผลิตกลองยาวสูงหายนสสุภาวดีพุทธรัตน์ และก็นส อุดมดีข้าวปลานสมิตรานะครับ ผู้และก็นสสุภานีสมัญญานะครับ และผู้ถือป้ายชาวประธานพิทักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับนสกรติวันนะครับบุญยการจรพันธ์และก็ ผัดนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหวายอีกครั้งครับ ขอบพระคุณมากครับ
Ladies and gentlemen, please give a big warm welcome to Ban Wai Sub-District Administrative Organization, supported by Mister Thongkon Khodi Susuwaka.
สู้ๆนะครับขอบพระคุณมากครับ บ้านหวายนะครับของเรานะครับส่งเข้าเข้าประกวดนะครับบ้านหวายหมู่ที่สี่หมู่ที่หก ขบวนกลองยาวของเรานะครับโดยบ้านตลาดหมู่สองนะครับอ่าแล้วก็ขบวน เงินล้านของเรานะครับ หนองแต้บ้านหนองทองนะครับบ้านหนองทองใหม่ บ้านคลองหนองคลองนะครับ หมู่ที่แปดบ้านหนองสำราญแล้วก็ หมู่ที่สิบสองบ้านหัวนาคำนะครับผมครับ นะครับโดยเฉพาะ ขบวนนี้นะครับผ้าไหมของเรานะครับจะมีหลายครับ นะครับหมู่ที่เก้า ครับบ้านมะแซวของเรานะครับโดยท่านกำนัน ท่านกำนัน มีสวนนะครับมีสวนของท่านกำนันเองนะครับ
มีนายอยู่ได้กินหลายแท้เนาะเนาะ หวานดีว่าบักแตงโม
และลำดับสุด
มาแต่ทางไหนก่อนแตงโม
ลำดับสุดท้าย
มาแต่บ้านไหน
เป็น
บ้านหวายติโอ้ยขึ้นซื้อเรือซาแตงโมหวาน
โครงการของ
อ่ะ แซ่บแซ่บน้ำกันครับกับขบวนบ้านหวาย
สุขภาพดีทั่วหน้านะครับผมครับ
แตงโมเอามาอย่างนี้เฮ้ย บ้านป่ามันมาแม่นตัวบ้านบักสมตัวนี่ ฮะ บ้านป่าจะยังได้บักสมฮะนี่ ฮะ ที่ <laughs> โอ้
นะครับ เป็นของนะครับ
ไม่อย่างเนาะฮะนี่เนาะ
ผู้ถือป้ายนะครับเป็นของ หมู่ที่สิบนะครับบ้านหนองง้องนะครับโดยได้รับการสนับสนุนจากนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริม ตำบลบ้าน
วันนี้ทางช่องอีสานบ้านเกิดสาระบันเทิงต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามกระทั่งช่องอีสานบ้านเกิดกับงานออนซอนกลองยาวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับจัดขึ้นเป็นครั้งที่ ยี่สิบแปด ครับผมต้องขอลานะครับและขอบคุณท่านที่ให้การติดตามกับทางช่องอีสานบ้านเกิดสาระบันเทิงครับอย่าลืมนะครับให้การติดตามแล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องอีสานบ้านเกิดครับทิ้งท้ายไว้ครับขบวนสดสวยงดงามเป็นขบวนสุดท้ายนะครับ ที่ จะให้ท่านผู้ชมทิ้งท้ายไว้ในโอกาสนี้ครับ
ไปเรียนไป